สวัสดีครับ นี่คือช่วงเวลาของพิกัดกีฬาในข่าวเช้านะครับ อยู่เกาะติดข่าวสารวงการกีฬาทั้งไทยและต่างประเทศ กับผมภาคยศภาคเรืองไพศาลครับ เริ่มกันด้วยผลการแข่งขันของฟุตบอลยูโรนัดส่งท้ายของรอบแบ่งกลุ่มในกลุ่ม เอ ครับ ปรากฏว่าเจ้าภาพนั้นเสมอแบบไร้สกอร์กับสวิตเซอร์แลนด์ศูนย์ประตูต่อศูนย์แต่ว่าเข้ารอบด้วยกันทั้งคู่ครับ เมื่อคืนนี้ครับนัดสุดท้ายของกลุ่ม เอ ที่สตาร์ทปีแอร์โมรัวในเมืองลีลฝรั่งเศสเจ้าภาพครับเก็บ หก แต้มเต็มเข้ารอบแน่นอนแล้วพบกับสวิตเซอร์แลนด์ที่ชนะ หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง นัดมี สี่ แต้มต้องการอย่างน้อยผลเสมอก็จะเข้ารอบตามเจ้าภาพไปนะครับปรากฏว่าเกมนี้ครับทีมตราไก่ที่เข้ารอบไปแล้วพักตัวผู้เล่นหลายคนเป็นตัวสำรองทั้งเอ็นโกโลกองเต้แบลสมาตูดี้โอลิเวียชิลูและดิมิทรีปาเย่ฮีโร่จากสองนัดที่ผ่านมานะครับแต่ถึงแม้จะพักตัวผู้เล่นครับแต่ก็ยังมีโอกาสพังประตูได้มากกว่าแต่ว่าพังประตูไม่ได้นะครับจบเกมเสมอกันแบบไร้สกอร์ ศูนย์ศูนย์ เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยกันทั้งสองทีมครับ ผลการแข่งขันของเมื่อคืนนี้ทั้งสองคู่ในกลุ่ม เอ นะครับฝรั่งเศสเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ ศูนย์ศูนย์ และอัลเบเนียครับเอาชนะโรมาเนีย หนึ่งศูนย์ นี่คือ สาม แต้มแรกในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลยูโรของทีมอย่างอัลเบเนียแต่ว่าโอกาสในการเข้ารอบนั้นก็ลุ้นกันต่อไปแม้ว่าจะมีอันดับ สาม ครับแต่ต้องลุ้นกับอีก หก ทีมอีก ห้า สายที่เหลือนะครับ